ไปดูภาพแห่งความประทับใจแล้วก็ภาพแห่งความสำเร็จค่ะ Next, we have a video presentation with a presenter which will tell you about the successful BOI fairs in the past. Let's take a look.
การจัดงานนิทรรศการขนาดใหญ่ของประเทศไทย มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2425 เป็นการจัดงานนิทรรศการแห่งชาติเพื่อเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 100 ปี และอีก 28 ปีถัดมาก็มีการจัดงานด้านกสิกรรมและพาณิชยการ นับจากนั้นมามีการจัดงานที่น่าสนใจมากมาย แต่นิทรรศการที่ยิ่งใหญ่อลังการและกลายเป็นตำนานงานแฟร์ที่รวมสุดยอดนวัตกรรมของทุกกลุ่มอุตสาหกรรมมาจัดแสดงคือ BOI Fair ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เมื่อ 15 ปีที่แล้วมีคนกว่า 2 ล้านคนได้ร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่ของงานก้าวไกลไทยทำ38 BOI Fair 95 งานที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกของไทยที่รวบรวมเทคโนโลยีความก้าวหน้าและนวัตกรรมล้ำสมัยทางด้านอุตสาหกรรมจากบริษัทชั้นนำทั้งในและต่างประเทศจำนวนมาก เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีณท่าเรือพาณิชย์แหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2543 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนได้จัดงาน BOI Fair ขึ้นอีกครั้งเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา6รอบ รวมทั้งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ เชื่อมั่นเมืองไทย BOI Fair 2000 เป็นงานนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มีผู้เข้าชมงานมากถึง 4,500,000 คน งานนี้ได้รวบรวมสุดยอดเทคโนโลยีแห่งอนาคตจากบริษัทชั้นนำทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการประชุมสัมมนาผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทชั้นนำหรือ CEO Forum พร้อมกับการแสดงสินค้าจาก SME ไทยอย่างคับคั่ง จากความสำเร็จในการจัดงาน BOI Fair ทั้งสองครั้งที่ผ่านมา จึงมีคำถามว่าเมื่อไหร่จะจัดงาน BOI Fair ขึ้นอีกครั้ง นับเป็นโอกาสอันดีที่ในปีพุทธศักราช 2554 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา7รอบ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนจึงร่วมกับภาครัฐและเอกชนจัดงาน BOI Fair 2011 ด้วยแนวคิดโลกสดใสไทยยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่หมายถึงการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและการอยู่ร่วมกันกับสังคมอันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ บนพื้นที่กว่า 200,000 ตารางเมตรของ Impact เมืองทองธานีกำลังจะถูกเนรมิตเป็นพื้นที่ในการแสดงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมไทยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ปรากฏแก่สายตานักลงทุนทั่วโลกรวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยว่า ภาคอุตสาหกรรมสามารถเติบโตไปพร้อมๆกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและชุมชน ด้วยกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน มาร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่และเสริมความเชื่อมั่นให้กับภาคอุตสาหกรรมและประเทศไทย ในงาน BOI Fair 2011 โลกสดใสไทยยั่งยืน วันที่ 10-25 พฤศจิกายน 2554 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
มาแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมไทยร่วมกันนะครับ